จมเด้งๆจมๆเนี่ย กำลัง
ตรงก้อนหินเนี่ย อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย ตรงไหนอะ นั่นหรือเปล่า
อยู่จากป่าฝั่ง เอ่อ เwest north west เชี่ย
โอ้
ว้า
โอเคโอเค
ลงน้ำลงน้ำ
โอเค โอเค คุณยู อ๋อ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ตรง S อยู่ตรง สองเก้าศูนย์อะ กำลังวิ่งมาเลย วิ่งมาแล้ว ใส่ กำลังใส่กระสุนอยู่ โอเค
เอื้อ ตาย
โอ้โห แล้วผมไม่ได้ปรับปืนไว้ เอ่ย เออ มันยิงแม่นมากเลย
ไป เออ
คอดิวตี้สักแคมเปญเลย ลอยน้ำตรงเต่งตรงเต่งเนี่ย อุ๊ย ผมยังโอเค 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 มันอยู่ที่เดิมเลย
ลองวิ่งไป
ตายไปอีกยำเอ้ย โอเค ไม่รอดละ มันนิ่งละ
มันตายเหรอ
อืม มันตายแล้ว
สวย